ฉันนะ เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยว พี่ยังไปไม่ได้ พี่ต้องช่วยครอบครัวนี้ก่อน พี่ต้องทำให้ดาบตำรวจคนนั้นหันมาปลูกต้นไม้เพื่อดูแลโลก
ฉันตกลงก็ได้ แต่ฉันไม่รับปากนะเว้ยว่าจะทำสำเร็จหมดทุกคนหรือเปล่า
ถ้าถึงเวลานั้น สุวรรณกับสุวรรณจะมารับตัวพี่ไปลงนรกเอง
แล้วถ้าสมมุติ ว่าฉันทำสำเร็จก่อนเวลา
พี่ก็จะได้กลับไปเกิด อยู่บนโลกต่อไป
เกี่ยวสิครับดาบ โอ้โห ไอ้หมีภูเว้ย ไอ้หมีภู
รู้ด้วยเหรอผมอยู่แถวเนี้ย
รู้ดิวะ ปกติเวลาที่ฉันไม่อยากเจอแกเนี่ยแกก็จะโผล่มาทุกที
รู้ก็ดีแล้ว แค่ทำให้ดาบบำเพ็ญปลูกต้นไม้เนี่ยถึงก็ต้องปิดท่อประปากันเลยอะพี่
ฉันไม่มีเวลามานั่งอธิบายให้คนไม่รู้เรื่องอย่างแกฟังหรอกนะ นี่ดูดิ ผ่านไปครึ่งปีแล้วอะ ถ้าไม่เล่นตุกติกบ้างอะแล้วมันจะสำเร็จเหรอ
ก็อย่าให้พลาดแล้วกัน
เอ้ยคราวนี้ไม่มีพลาด รับรองแกจับตาดูไว้ได้เลย
อะไรอีกอะพี่
ปกติเนี่ยเวลาแกมาเจอฉันทีไรอ่ะ ฉันยังพูดไม่ทันจบประโยคเลยแกก็ หายไปแล้ว คราวเนี้ย ฉันจะหายไปบ้าง หมีภู แกช่วยเปลี่ยนภารกิจให้ฉันหน่อยได้ป่าวะ
ยอมแพ้เหรอพี่
ก็ไม่ได้ยอมแกก็เห็นเห็นอยู่อะว่าฉันพยายามแล้วนะเว้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้
มันจะเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะ เราไม่มีใครรู้อนาคตแน่นอนอยู่แล้วอะ แต่ถ้าพี่ไม่ทำอะไรเลยอะ มันย่อมเป็นไปไม่ได้
คืองงอะเอาแบบสรุปได้ไหม
อีกไม่นานอะเดี๋ยวพี่จะเข้าใจเอง
อ๋อเอาอีกแล้วไปอีกแล้วหนีไปแล้วพูดอะไรยังไม่ทันจบเลยหนีไปแล้วไอ้หมีภู ทำไมมันสีขาวขึ้นวะ อ๋อตาฝาดตาฝาด
ไม่ได้ตาฝาด ก็พี่ทำให้ดาบบำเพ็ญนะปลูกต้นไม้ได้แล้วไง
ทำอะไรจะบ้าเหรอก็เห็นอยู่ว่าดาบเขาไม่เห็นทำอะไรเลยชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวเลยเนี่ย
เขาไม่ได้ปลูกต้นไม้บนดิน แต่เขาปลูกต้นไม้ในใจคน
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับภารกิจฉันวะเนี่ยฉันไม่ทำอะไรซะหน่อย
พี่ได้ทำไปแล้ว พี่เป็นคนหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปในใจดาบบำเพ็ญเองเลยนะ
พูดให้รู้เรื่องหน่อยพูดภาษาคนหน่อยฉันไม่รู้เรื่องงงอะไรพาล่ามมาแปลไป
แล้วพี่จะเข้าใจเอง
ไม่เข้าไปไหนแล้ววะ ไม่เข้าไม่เข้าใจอยู่ดีเว้ยไอ้นี่พวก